ในโลกที่เต็มไปด้วยนักสร้างผลงานแอนิเมชันระดับ professional ผลงานอนิเมะที่สร้างความสนุกและแรงบันดาลใจให้กับใครหลายต่อหลายคน และสิ่งที่ขับเคลื่อนวงการนี้ก็แน่นอนละครับว่ามันคือเงินตรา หากมีความฝันแต่ว่าขาดเงินทุนนั้น มันก็เป็นได้แค่ความฝันของคนที่อยากจะสร้างผลงาน และในวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับหนึ่งในผลงานอนิเมะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความฝันของเหล่าผู้สร้าง และแฟนคลับที่ช่วยกันระดมทุนจนมันได้กลายเป็นอนิเมะตอนพิเศษ ขอเชิญทุกท่านพบกับการรีวิวอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Mecha Ude เรื่องราวของนักเรียนหนุ่มที่ใช้ชีวิตประจำวันเหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไป แต่แล้ววันหนึ่งนั้นเขาก็ได้มาพบกับแขนกลสุดแข็งแกร่งและมีสติปัญญา หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ ไอ้เจ้าแขนกลเนี่ยก็ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในฮูดเสื้อของเขา และชีวิตที่วุ่นวายของทั้งสองคนก็ได้เริ่มต้นขึ้น และนอกจากนี้นะครับภายในเรื่องนี้เองเนี่ยก็ยังมีผู้ใช้แขนกลคนอื่นๆอยู่อีกมากมายนะครับความสามารถของแต่ละคนนั้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปตามสติปัญญาแล้วก็ค่าความสนิทของแขนกลกับผู้ใช้อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะดำเนินเรื่องไปแนวๆพระเอกที่ต้องไปพัวพันกับการต่อสู้อะไรสักอย่างโดยบังเอิญนะครับตามประสาอนิเมะตามท้องตลาดทั่วไปจนเขาเนี่ยต้องมาพบกับความยากลำบากในภายหลัง ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ต้องไปติดตามกันเอาเองในเรื่องละนะไม่ขอสปอยละกัน ย้อนกลับไปในปี 2016 นะครับ คุณโอกาโมโตะ ซาเอะ หนึ่งในทีมงาน animator จาก Sushi Police Monster Strike The Movie ได้เปิดโครงการระดมทุน ในการสร้างอนิเมะของตัวเองที่มีชื่อว่า Mecha Ude การระดมทุนนะครับก็สำเร็จไปได้ด้วยดี โดยได้รับเงินไปทั้งหมดทั้งสิ้น 67,918 ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็ราวๆ 2 ล้านกว่าบาทนั่นเองนะครับ โดยมีผู้ร่วมลงทุนนะครับ 999 คน ซึ่งก็สูงกว่าเป้าที่ตั้งไว้ถึง 2 เท่าทำให้แฟนๆ เนี่ยได้เห็นตัวอย่างอนิเมะผ่านทาง YouTube นะครับ เป็นการขอบคุณจากทีมงานในภายหลัง และในซีซั่นซัมเมอร์ปี 2018 นะครับ Mecha Ude เนี่ยก็ได้ปล่อยตอนแรกออกมาให้แฟนๆ ที่ระดมทุนเข้าไปชมกันนะครับ โดยมีความยาวอยู่ที่ 26 นาทีนะครับ เป็นแบบฉบับ OVA หรือว่าตอนพิเศษ อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเดินเรื่องตามอนิเมะทั่วๆไปนะครับ สูตรสำเร็จอนิเมะทั่วไปเป็นยังไง อนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นการที่พระเอกของเราเนี่ยจะต้องไปเจอกับเหตุการณ์ประหลาดอะไรโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับหรือว่าได้คู่หูมาสู้เคียงบ่าเคียงไหล่แบบงงๆ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเอกลักษณ์ของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่ อย่างการที่วางโครงเรื่องมานะครับว่า AI ของเรื่องนี้เนี่ยมันคิดเองได้นะ แขนกลเนี่ยมันมีสติปัญญานะ ค่าความสนิทความเข้าใจกันระหว่างผู้ใช้และแขนกลมันมีผลต่อการใช้งานนะอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งในเรื่องของอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็จะแฝงไปด้วยมิตรภาพนะครับการดำเนินเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรต่างๆ นานาก็ว่ากันไปนะครับถึงแม้จะมีอยู่แค่ 20 นาทีนะครับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเล่าออกมาได้ครบถ้วน จนบางครั้งผมรู้สึกว่ามันยัดมาหลายอย่างจนเกินไปซะด้วยซ้ำและนอกจากแขนกลนะครับที่จะมีบทบาทสำคัญในอนิเมะเรื่องนี้ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่แขนกลเป็น point หลักๆของอนิเมะเรื่องนี้ก็คือ หากว่าวันใดวันหนึ่งนะครับมีใครทะลึ่งมาดึงแขนกลออกจากผู้ใช้เนี่ยผู้ใช้แขนกลคนนั้นนะครับก็จะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ นี่จึงเป็น point หลักๆของอนิเมะเรื่องนี้นะครับที่จะทำให้พระเอกของเราเนี่ยได้ออกไปโชว์เทพ ได้ออกไปโชว์ว่าแขนกลของเขานั้นมันพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขายังไง แต่ทว่าตัวร้ายในเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า เป็นตัวร้ายที่ธรรมดาธรรมดานะครับ เรียกได้ว่าคุณเนี่ยเห็นได้ทั่วไปตามท้องตลาดเลย ไม่มีอะไรน่าจดจำเหตุผลในการก่อเหตุเนี่ยมันก็ตื้นซะเหลือเกินนะครับไม่มีความรอบคอบไร้ชั้นเชิง เป็นตัวร้ายแบบอนิเมะตามท้องตลาดแบบสุดๆ แต่ก็ยังว่าเลยครับนี่คืออนิเมะระดมทุน จะเอาเรื่องบทบาทไปเทียบกับพวกอนิเมะที่เป็นมังงะมาก่อนแล้วค่อยมาเป็นอนิเมะในภายหลังเนี่ยมันก็กระไรอยู่ เอาเป็นว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้โชว์ศักยภาพของมันตามเงินทุนที่มันได้รับไปออกมาได้ดีแล้ว และทีนี้นะครับก่อนที่จะมาพูดถึงงานภาพเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับตัวละครหลักของอนิเมะเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
合わせて合図を送るから選ぶんだ君の未来を。
ตัวละครอันดับที่ 1 ได้แก่ฮิคารุ อามาสึกะ ชายหนุ่มนะครับผู้ที่เบื่อโลกมากกว่าใครเป็นไหนๆเขาต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันจากคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลา และมักจะถูกมองว่าเป็นคนที่ไร้ค่าไร้ความสามารถ แต่ทว่าพอถึงคราวที่เขาเนี่ยจะต้องเอาจริงเอาจังขึ้นมานั้น เขาก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที เป็นทั้ง character ที่มีทั้งความอ่อนโยน แล้วก็เป็น character ที่มีความเป็นพระเอกสุดจะเข้มแข็งอยู่ในตัวในเวลาเดียวกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นพระเอกตามท้องตลาดทั่วไปอีกเช่นเคยละครับ เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรที่มันเป็นจุดเด่นสักเท่าไหร่สำหรับในตัวพระเอกเอง ต่อมาได้แก่อากิมุราซาเมะหญิงสาวผู้ที่ใช้แขนกลได้ถึง 2 ตัวไปในเวลาเดียวกัน และเธอเนี่ยก็ได้รับภารกิจให้มาปกป้องอัลมาหรือว่าแขนกลของพระเอก และด้วยความที่เธอเนี่ยเป็น character ที่ดูจะเงียบๆหน่อยๆนะครับ มันทำให้คนดูแบบเราเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยว่านี่มันสาวซึนเดเระนั่นเอง ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับตัวละครเอกของอนิเมะเรื่องนี้ ไม่ขอพูดถึงตัวร้ายละกันนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรให้จำจริงๆ ทีนี้มาพูดถึงนะครับคุณภาพของอนิเมะเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า ว่ามาตรฐานแบบนี้เนี่ยมันพอที่จะเป็นอนิเมะทีวีซีรีส์จริงๆจังๆกับเขาได้บ้างไหมสำหรับคำตอบของคำถามนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันตอบในตัวมันเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คืองานแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำออกมาได้ดีตามที่งบประมาณที่มันพอจะทำได้ละนะ หากมีสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับพร้อมที่จะลงทุนกับอนิเมะเรื่องนี้ ผมก็มองว่าภาพของมันเนี่ยน่าจะสวยกว่านี้ได้ขึ้นไปอีก ภายในตอนพิเศษนะครับเราได้เห็นการใช้แสงใช้สีใช้เงาต่างๆ นานาที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ animator ท่านนี้ อีกทั้งยังมีการใช้ CGI นะครับเขียนแขนกลขึ้นมาเพื่ออยู่ในเฟรมเดียวกันกับตัวละครที่เป็น 2D ทำให้รายละเอียดแขนกลของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันออกมาเสมอต้นเสมอปลายนั่นเอง แต่บางครั้งนะครับก็ยังมีการลักไก่ โดยการใช้ CGI แอบไปใช้กับตัวละครที่มันมีมุมกล้องอยู่ไกลๆทำให้คนดูแบบเราได้เห็นว่ามันก็มีการใช้ CG อยู่เหมือนกัน แต่ถึงกระนั้นนะครับมันก็ไม่ได้ผิดอะไรตราบใดที่ไม่ใช้เยอะจนเกินไป แล้วก็ CG มันไม่ได้ห่วย และสำหรับการเคลื่อนไหวของอนิเมะเรื่องนี้นะครับใครที่เคยดูมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่ามันก็ดีบางฉาก บางฉากมันก็แข็งทื่อเอาซะมากๆ มีบางฉากนะครับอย่างฉากที่ไปต่อยกับไอ้พวกแก๊งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันห่วยอย่างเห็นได้ชัดนะครับ มันเป็น motion ที่แบบแข็งๆทื่อๆยังไงก็ไม่รู้ เหมือนทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากนะครับ แล้วก็เหมือนว่าตัวอนิเมะเองเนี่ยจะ present ฉากนั้นซะเหลือเกิน ทั้งๆที่มันไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าว่าบางฉากนะครับมันก็มีมุมกล้องที่ดีซะเหลือเกิน จนผมคิดว่าเฮ้ยนี่มันมุมกล้องจาก Wit Studio หรือเปล่าวะ เพราะฉากต่อสู้ฉากอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ทำออกมาแบบ long take ได้โคตรดี การเคลื่อนไหวต่างๆนานาเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีซะเหลือเกินนะครับ ดีซะจนผมคิดว่าเฮ้ยนี่มันก็เป็นอนิเมะทีวีซีรีส์เรื่องหนึ่งได้เลยนี่หว่า แต่ถึงอย่างนั้นนะครับคุณภาพมันเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ของอนิเมะระดมทุนเรื่องหนึ่งแหละนะ จะเอาไปเทียบกับคิเมสึโนะไยบะของ Ufotable อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเงินทุนนั้นมันต่างกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องภาพการเคลื่อนไหวโอเค การใช้เงาใช้แสงการลงสีอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเราก็มาพูดถึงเพลงประกอบฉากของอนิเมะเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า ว่ามันทำออกมาดีแล้วก็น่าจดจำมากแค่ไหน ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าอนิเมะเรื่องนี้เพลงประกอบฉากไม่ได้มีอะไรที่มันน่าจดจำเลยนะครับ คือมันคงจะเอาไปเทียบกับพวกไททันพวกรีบอร์นอะไรพวกนั้นไม่ได้หรอกนะ เพราะอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเขาก็แค่ใส่ๆมานะครับให้มันพอนำพาเนื้อเรื่องไปต่อได้แค่นั้นเอง ฉากอารมณ์มันก็ปุบปุบปับปับตามเวลานะครับไม่รู้ว่าเพราะเวลาที่จำกัดหรือเปล่านะครับฉากอารมณ์มันก็เลยทำออกมาได้ไม่สุดอะไรอย่างนั้นอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพยายามที่จะยัดทุกอย่างเข้ามาให้มันได้เยอะมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงบิ้วอารมณ์การตัดสลับภาพ flashback นะครับแล้วก็การทำให้เหมือนว่าพระเอกเนี่ยกำลังมีความรู้สึกฮึกเหิมอยากจะลุกขึ้นมาสู้อะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันเล่าออกมาในเวลาเดียวกัน แล้วรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์ทำให้อนิเมะเรื่องนี้นะครับทั้งภาพที่มันดูเหมือนจะน่าจดจำเพลงที่มันดูเหมือนจะฮึกเหิม มันก็ทำได้ไม่สุดสักทางนั่นเอง เรียกได้ว่าเพลงของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ย ที่ผมพอจะจำได้นะครับ แล้วก็ฟังอยู่ในหัวเนี่ย ก็คงจะเป็นเพลงจบของเรื่องซะมากกว่านะครับ ที่มันฟังแล้วรู้สึกว่าติดหูเพราะดี ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมคึกคืน อยากจะลุกขึ้นมาเต้นเลยจริงๆ เอาเป็นว่าสำหรับงานภาพและเสียงของอนิเมะเรื่องนี้นะครับ ก็อยู่ในระดับกลางๆ อยู่ในมาตรฐานของอนิเมะระดมทุน ถึงจะบอกว่าเป็นมาตรฐานของอนิเมะระดมทุน แต่มันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ต่างจากอนิเมะทีวีซีรีส์สักเท่าไหร่ ทีนี้ก็สมควรแก่เวลาที่เราจะให้คะแนนความน่าสนใจของอนิเมะเรื่องนี้กันแล้วสำหรับคะแนนความน่าสนใจของอนิเมะเรื่องนี้ก็คือ 4 ดาวเต็ม 5 นั่นเอง เป็นอนิเมะที่เนื้อเรื่องพื้นๆ การสื่อสารอารมณ์อะไรต่างๆ นานาก็ทำออกมาได้แบบโคตรจะเรียบง่าย ฉากแอคชั่นแข็งทื่อ แต่ก็มีบางฉากที่มันมี Impact อยู่เหมือนกัน และนอกจากเราจะได้รับความบันเทิงจากอนิเมะไปแล้วนั้น สิ่งที่ผมได้จากอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่ามันยิ่งใหญ่กว่าการที่ดูอนิเมะเรื่องนึงจบไปแบบเปล่าๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ผมได้เห็น การเคลื่อนไหวทุกเฟรมที่มันผ่านออกมาแล้วก็เข้ามายังลูกตาของผมเนี่ย มันสื่อถึงไฟอันแรงกล้าและความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ของผู้ที่ร่วมระดมทุน และก็ทีมงาน animator ของอนิเมะเรื่องนี้ มันคืออนิเมะที่เต็มไปด้วยความพยายาม มันคืออนิเมะที่ทำให้เราได้เห็นแล้วว่า ถึงแม้ว่าคุณจะมีความสามารถและขาดเงินทุน แต่คุณก็สามารถหาโอกาสนี้มาแสดงฝีมือของคุณให้ชาวโลกได้เห็นได้เหมือนกัน ซึ่งนี่เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่กินใจผมสุดๆเลยล่ะนะ หากว่าคุณมีความสามารถแต่คุณไม่มีเงินทุน ไม่มีใครสนับสนุน และคุณอยากจะลองทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าคุณจะเอาพวกเขาเป็นเยี่ยงอย่าง โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ได้อยากให้พวกคุณไปดูเพราะว่าผมให้ไป 4 ดาว แต่ผมอยากให้พวกคุณไปดูอนิเมะเรื่องนี้ เพราะต้องการที่จะให้พวกคุณได้แรงบันดาลใจกันจริง ๆ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะเรื่อง Mecha Ude นะครับ หากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยล่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
沸かせて沸かせてくれ。